รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในช่วงของวันที่ เก้า วันที่ สิบ ธันวาคมนี้จะมีงานที่สำคัญของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยคือพิธีประสาทปริญญาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปฟังรายละเอียดของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในฐานะที่เป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ซึ่งพระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตจะได้กล่าวถึงมหาวิทยาลัยและผู้บริหารของมหาวิทยาลัยท่านจะได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดการศึกษาของสถาบันการศึกษาแห่งนี้ครับ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ทรงสถาปนาขึ้น เพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ สถานะปัจจุบัน เป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จัดการเรียนการสอนตามพันธกิจอย่างเต็มรูปแบบ เป็นสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่สี่พัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้วยหลักศาสนา
การศึกษาของมจรเนี่ยเนื่อง เป็นการศึกษาที่เริ่มโดยคณะสงฆ์ อย่างที่เราทราบเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ห้าโดยคณะสงฆ์ ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่พศ สองพั พันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ย ในชั้นแรกเนี่ยหลักสูตรที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยใช้ของคณะสงฆ์เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ มีหมวดวิชาที่ว่าในการศึกษาของคณะสงฆ์เอามาใส่เพียงแต่เพียงเพียงแต่ว่าจัดเป็นชื่อรายวิชาเป็นหมวด เป็นโครงสร้างหลักสูตรชัดเจนอันนี้ในชั้นแรกๆ เพราะฉะนั้น ท่านจึงกำหนดว่าผู้ที่เข้าศึกษาระดับ อุดมศึกษาในยุคแรกๆเนี่ยกำหนดว่าก็ต้องจบปริญญาธรรมห้าประโยคขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น ชื่อโรงเรียนของมจร แต่ละระดับในสมัย ก่อนเนี่ยจะมีคำว่าบาลีนำหน้า เช่นระดับ มัธยมต้นเนี่ยใช้คำว่าบาลีอบรมศึกษา กับบาลีสาธิตศึกษา พอมาถึงมัธยมกลางนะมัธยมปลายเนี่ยก็ใช้คำว่าบาลีเตรียมอุดมศึกษา เตรียมอุดมมีคำว่าบาลีนำหน้า พอมาถึงระดับปริญญาตรีก็จะมีคำว่าบาลีอุดมศึกษา อ่าก็มีคำว่าบาลีนำหน้าเพราะฉะนั้น โดยคำเนี่ย ผู้บริหารของมจรก็ยึดของคณะสงฆ์เนี่ย เป็นหลัก จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันก็วางโครงสร้างหลักสูตรที่เป็นเรื่องของ หลักสูตร ของอุดมศึกษาทั่วๆไปอันนั้นส่วนหนึ่ง กับหลักสูตรในส่วนที่ว่าด้วยการศึกษาพระพุทธศาสนา ก็คือในทุกสาขาวิชาเนี่ยจะมีเรื่องของพระพุทธศาสนา วิชาพระพุทธศาสนาอยู่ด้วย โดยเฉพาะในระดับปริญญาตรีก็จะกำหนดชัดเจนว่า เรียกว่าหมวดวิชากลุ่มพระพุทธศาสนา เดิมนั้นเรียกว่าแกนพระพุทธศาสนามีสี่สิบหน่วยกิต อยู่ในทุกสาขาวิชานะคือการศึกษาเนี่ยไม่มีข้อ กำหนดว่าใครจะต้องเรียนแค่ไหนอย่างไรนะนะยิ่งศึกษามากความรู้มาก การถ่ายทอดการคิดวิเคราะห์ การนำความรู้ไปเพื่อดำเนินชีวิตทำหน้าที่การงานยิ่งมีประสิทธิภาพมากเราก็มีความความเชื่ออย่างนั้น โดยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ยซึ่งหน้าที่หลักสำคัญสามอย่างเพื่อนำไปสู่ความมั่นคงของพระพุทธศาสนาก็คือการศึกษา การปฏิบัติและก็ท้ายที่สุดการเผยแผ่เนี่ย ก็คือการนำหลักธรรมคำสั่งสอนไป ไปแสดงไปบรรยายไปปาฐกถาให้ความรู้แก่คนทั่วๆไปเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเนี่ยอันนี้จำเป็นต้องอาศัยความรู้มากอยู่แล้วถึงจะถ่ายทอดได้เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจน ตรงกับหลักที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้น จำเป็นต้องศึกษามากๆให้มีความรู้มากๆแล้วก็ถ้ามีการกำหนดชั้น ต่างๆเนี่ยก็ให้จบชั้นสูงสุดนั่นแหละเพราะว่าเป็นผลดี ทั้งแก่พระสงฆ์เองที่ทำหน้าที่เป็นผู้เผยแผ่ ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์ว่า ความรู้ชั้นภูมิมากๆเนี่ยทำให้เกิดความมั่นใจในการเผยแผ่ ชั้นภูมิสูงๆเป็นด็อกเตอร์เป็นเป็นมหาปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นด็อกเตอร์สาขานั้นสาขานี้อันนี้ทำให้เกิดความมั่นใจ บวกกับความรู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยการถ่ายทอดก็จะเป็นไปอย่างฉะฉานชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของผู้ฟังก็จะเกิดความมั่นใจด้วยนะ แล้วในปัจจุบันที่จำเป็นต้องมีการศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ เพิ่มเข้าไปด้วยนะความจริงก็เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของรัชกาลรัชกาลที่ห้านั่นแหละ ที่ทรงสถาปนามจรให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและ วิชาชั้นสูงคำว่าวิชาชั้นสูงเนี่ยก็ตีความออกมา ในแนวทางเดียวกันทั้งหมดแล้วล่ะว่าเป็นอุดมศึกษาอุดมศึกษาคืออุตตมะหรือว่าสูงสุด ศึกษาคือการศึกษาชั้นสูงสุดเป็นการศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของมจรก็คือจัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ สร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคมโดยเฉพาะคำหลัก ก็คือการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเจริญพร เพราะฉะนั้น ก็เป็นการ ให้การศึกษาแก่คณะสงฆ์ทั้งในส่วนพระพุทธศาสนาและก็ศาสตร์สมัยใหม่ เวลาพูดเวลาถ่ายทอดเนี่ยบาง กาละบางเทศะก็จะได้นำเหตุการณ์ปัจจุบัน วิทยาการสมัยใหม่เนี่ยไปผสมผสาน กับหลักพระพุทธศาสนา เอาพระพุทธศาสนามาอธิบายต่อปัญหา สถานการณ์ปัญหาของสังคมปัจจุบัน โดยการประยุกต์บูรณาการเข้ากันและกันมันก็จะเกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ เรื่องพระพุทธศาสนากับทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์อะไรพวกนี้นะฮะสสารพลังงาน มันตรงกับหลักไหนของพระพุทธศาสนาอันนี้ก็มีความจำเป็นสำหรับคนที่ ประสงค์จะได้ความรู้แบบผสมผสานอย่างนี้เจริญพร
ผลการดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นิสิตและบัณฑิตปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม นิสิตและบัณฑิตของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ปฏิบัติงานเพื่อพระพุทธศาสนาและสังคม โดยบูรณาการความรู้จากการศึกษาในห้องเรียน สู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่ สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน สังคม ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาประกอบด้วย งานส่งเสริมและพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง ในโครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา หรือโครงการพระธรรมจาริก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคเหนือ คือ เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และแม่ฮ่องสอน งานพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชนในโครงการค่ายพุทธบุตรและค่ายคุณธรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่นักเรียน งานพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน ดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับคณะสงฆ์ โดยจัดส่งครูพระสอนศีลธรรม หนึ่งหมื่นแปดพัน รูปไปสอนในสถานศึกษากว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วประเทศ งานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายในโครงการคิลานธรรมของพระนิสิตสาขาชีวิตและความตาย ภายใต้แนวคิด การเรียนรู้ด้วยการดูแลผู้ป่วยและญาติถึงข้างเตียงเพียงหวังเพื่อให้ผู้ป่วยได้ผ่อนคลายความทุกข์และความเจ็บปวด เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ป่วยและญาติตามโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด งานพัฒนาด้านเศรษฐกิจชุมชนเพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน โครงการอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศซึ่งคณะสงฆ์มอบหมายให้ วิทยาลัยพระธรรมทูตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยดำเนินการฝึกอบรมและส่งพระสงฆ์ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆทั่วโลก การวิจัยและพุทธนวัตกรรม ด้านการวิจัยและพุทธนวัตกรรมเป้าหมายหลักคือ นำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหาการพัฒนาการทำนุบำรุงรักษาส่งเสริมวัฒนธรรมอันดีงาม การบริหารจัดการโดยเน้นสี่เรื่องหลักคือ หนึ่ง คัมภีร์และหลักธรรมในคัมภีร์พระพุทธศาสนา สอง ประยุกต์หลักพุทธธรรมเพื่อการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคม สาม การบริหารจัดการองค์กรภายใน และ สี่ การบริหารกิจการคณะสงฆ์
ในแผนพัฒนามหาวิทยาลัยระยะที่ สิบสามเนี่ยนะที่อาตมาเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนที่รับผิดชอบอยู่เนี่ย ยุทธศาสตร์ที่สี่คือการบริการวิชาการด้านพระพุทธศาสนาแก่สังคม การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สาม ในสองยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะผลักดันกงล้อแห่งธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไปสู่ประชาชนได้อย่างไร เพราะภาระของมหาวิทยาลัยสงฆ์เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาเมื่อ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เนี่ย พระองค์ทรงมีพระราชหัตถเลขาว่าเป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูง และเราก็มาแปลงคำนี้ว่า ศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่พัฒนาจิตใจและสังคม ใน สองเรื่องนี้อาตมาจึงบอกว่าเป็นสองเรื่องใหญ่หนึ่งคนที่เข้ามาศึกษาเล่าเรียนหรือเข้ามารับบริการหรือเข้ามาฝึกฝนมาอบรมอะไรที่นี่ก็ตามทีเนี่ย ต้องเป็นการฝึกฝนอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง แล้วก็ออกไป พัฒนาสังคม ประเทศชาติ อย่าลืมว่าพระพุทธองค์เนี่ยเมื่อเมื่อตรัสรู้เนี่ย พระพุทธองค์สอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์ ถ้าสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ย ดับที่ไหนก่อนดับที่พระพุทธองค์ก่อนจึงไปสอนคนอื่น เมื่อมาเรียนที่นี่เหมือนกันท่านต้องพัฒนาจิตใจตัวเองก่อน ตามหลักที่เราวางเป็นหลักสูตรไว้แล้วก็ไปพัฒนาคนอื่นแล้วก็พัฒนาสังคมประเทศชาติอาจรวมมวลถึงมวลมนุษยชาติด้วย
ค่ะ
เรื่องที่สองบุคลากรภายในเนี้ยที่อยู่ในนี้ทั้งเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ก็ตามหน่วยฝึกอบรมต่างๆก็ตีก็ตามแล้วก็รวมทั้งนิสิตต่างๆก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องมีหน้าที่ออกไปบริการ วิชาการแก่สังคมการบริการวิชาการแก่สังคมนั้นเป็นศัพท์ทางด้าน กระทรวงแต่ว่าถ้าความเป็นจริงก็คือออกไปเทศออกไปอบรมออกไปสั่งสอนนั่นแหละ
อ๋อ พอลูกศิษย์เราเป็นคณะสงฆ์อะนะคะ
เราเป็นคณะสงฆ์ทำอย่างไร จึงจะช่วยกันเผยแผ่พระศาสนา ให้ได้มากที่สุดการเผยแผ่พุทธศาสนามีความหมายว่าการเอาศีลธรรม กลับไปสู่คนในสังคมในครอบครัว และการเอาศีลธรรมกลับไปให้คนในสังคมในครอบครัวมีความหมายว่านี่แหละคือสันติสุข สันติสุขอย่างแท้จริงทั้งในระดับจิตใจเขาทั้งในระดับครอบครัวเขาและก็ในระดับประเทศชาติ ดับทุกข์เขาให้ได้
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขและก็มีจิตใจที่ อบอ้อมอารี ไม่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 แข่งขันกันจนเกินไปอยู่พูดภาษาชาวบ้านง่ายๆว่าอย่าอยู่ร้อนมากนักเถอะอยู่เย็นๆกันบ้างอาศัยหลักธรรม จะเป็นประโยชน์เพราะพุทธมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจึงทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไป อยากให้ท่านทั้งหลายได้ช่วยกันตระหนักนะว่าสังคมเราปัจจุบันนี้เป็นสังคมที่เราเน้นทางวัตถุกันมากขึ้นเน้นการแข่งขันเน้นการชิงดีชิงเด่นกันจนลืมมิติทางด้านจิตใจ จิตใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ใจเป็นใหญ่ใจควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใจเราดีใจเราร่มเย็นใจเรามีศีลธรรม คำสอนทางพุทธศาสนาช่วยท่านได้คำสอนทางพุทธศาสนาดับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานี้ได้ขอให้ท่านได้ใส่ใจ คำสอนทางด้านพุทธศาสนาแล้วก็ช่วยกันนำหลักคำสอนนี้มาประพฤติปฏิบัติตัวท่านก็จะร่มเย็นสังคมจะร่มเย็นครอบครัวจะร่มเย็นประเทศชาติจะสันติสุขโลกนี้จะปราศจากสงคราม
เจ้าค่ะ
การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยบูรณาการการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมกับพันธกิจอื่นๆ โดยดำเนินการในพื้นที่จัดการศึกษาของคณะวิทยาเขตและวิทยาลัย สี่สิบเอ็ด แห่ง ครอบคลุม สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ การสืบสานรักษาและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาแบบสร้างสรรค์จัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยมีพระสงฆ์และประชาชนทั่วไปร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเพื่อพัฒนาและสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง เผยแพร่กิจกรรมของมหาวิทยาลัยและเผยแผ่หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพื่อพัฒนาจิตใจและบริการวิชาการแก่สังคม ผ่านสื่อวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์สื่อโซเชียลมีเดียและอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ในด้านวรรณกรรมมีการปริวัติและแปลคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจัดพิมพ์เผยแพร่ การพัฒนามหาวิทยาลัยสู่มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาระดับโลก มหาวิทยาลัยขับเคลื่อนสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในกลุ่มสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาหรือจัดการศึกษาวิชาพระพุทธศาสนา ดำเนินงานสถาบันภาษาเพื่อพัฒนาผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ให้สามารถสื่อสารกันได้ทั้งระดับปฏิบัติการทั่วไปและการถ่ายทอดความรู้ด้านวิชาการ ดำเนินงานศูนย์อาเซียนศึกษาเพื่อศึกษาวิจัยศาสนาและวัฒนธรรมในภูมิภาคอาเซียน วิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติจัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่สำหรับประชาคมชาวพุทธทั่วโลก ก้าวต่อไปในอนาคต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจะมีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆดังนี้ สนองงานคณะสงฆ์และสังคมอย่างเต็มประสิทธิภาพโดยให้การศึกษาแก่พระสงฆ์ให้มีความรู้ความสามารถในการบริหารกิจการคณะสงฆ์และพัฒนาวัด ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมให้เกิดความสุขสงบร่มเย็นอย่างยั่งยืน วิจัยและสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อการบริการวิชาการและทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เป็นศูนย์กลางเครือข่ายความร่วมมือในด้านการศึกษาวิจัยพระพุทธศาสนาการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับนานาชาติ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า มหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาพระพุทธศาสนาบูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ และสร้างพุทธนวัตกรรมเพื่อพัฒนาจิตใจและสังคม
คือมจรเนี่ยมีสถานะสองอย่างในขณะเดียวกันก็คือหนึ่งเป็นการศึกษา ของเป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์เพราะว่าใน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เนี่ยมหาเถรสมาคมประกาศ ให้การศึกษา มจรเนี่ยเป็นการศึกษาของคณะสงฆ์เพราะฉะนั้นโดยพฤตินัยณปัจจุบันนี้ เป็นการเป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ ส่วนโดยตินัยโดยนิตินัยเป็นการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกระทรวงอว เพราะฉะนั้นก็จะมีสองสถานะอย่างนี้ ในส่วนที่เป็นพันธกิจ เนี่ยมีความ ในโดยสถานะก็แตกต่างจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปอย่างนี้ก็คือมีสองสถานะ ในส่วนที่เป็นพันธกิจในการดำเนินการ นั้น โดยทั่วไปพันธกิจของสถาบันอุดมศึกษามีสี่อย่างก็คือผลิตหนึ่งผลิตบัณฑิต สองวิจัย สามบริการวิชาการสี่บรรลุทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมจรก็มีพันธกิจเหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปสี่พันธกิจนี้ แต่เนื่องจากว่าโดยพฤตินัยมีสถานะเป็นสถาบันการศึกษาของคณะสงฆ์ก็เอาพันธกิจของคณะสงฆ์หกด้านเนี่ยมาบวกด้วย พันธกิจด้านการปกครอง ด้านการศึกษา ด้านการเผยแผ่ ด้านสาธารณูปการด้านการศึกษาสงเคราะห์และด้านการสาธารณสงเคราะห์อีกหกอย่างมาบวกกับสี่อย่าง เพราะฉะนั้นมจรก็มีสถานะที่แตกต่างจากสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปตรงที่มีพันธกิจสี่บวกหก
รู้สึกจะเยอะนะคะ
เป็นสิบเป็นสิบพันธกิจอันนี้ในส่วนที่เป็นพันธกิจในการดำเนินการเจริญพร
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มจรนั้นมี ความ เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไม่เหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปก็สืบเนื่องมาจากตัวหลักสูตรนั่นแหละที่กำหนดเอาไว้เป็นโครงสร้างในโครงสร้างหลักสูตร ทุกระดับเนี่ย ซึ่ง ต้องมีรายวิชาธรรมะ ภาคปฏิบัติ สำหรับปริญญาตรีเนี่ยชื่อชื่อรายวิชาก็คือธรรมะภาคปฏิบัติปัจจุบันนี้ปรับจากเจ็ดรายวิชาเป็นสามรายวิชา ก็คือการปฏิบัติการศึกษาในภาคทฤษฎีด้วยแล้วก็ไปปฏิบัติกรรมฐานปริญญาตรีเนี่ยปีละสิบวัน อย่างนี้เป็นต้นอย่างส่วนระดับบัณฑิตศึกษาคือปริญญาโทเนี่ยก็มีรายวิชากรรมฐานในทุกหลักสูตรแล้วก็ไปปฏิบัติกรรมฐานสามสิบวัน ตลอดหลักสูตรเนี่ยก็สามสิบวัน ปริญญาเอกก็มีรายวิชากรรมฐานอยู่ในหลักสูตร ทุกหลักสูตรเหมือนกันก็ปฏิบัติกรรมฐานสี่สิบห้าวัน แล้วก็มี สาขาวิชาวิปัสสนาภาวนาซึ่งต้องปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยเจ็ดเดือนอย่างนี้เป็นต้นก็กำหนดเอาไว้ อย่างนั้นก็สืบเนื่องมาจากมาจากหลักสูตรซึ่งก็ เป็นการสืบสานพุทธปณิธานของพระพุทธเจ้านั่นแหละศึกษาปฏิบัติเผยแผ่ศึกษาก็คือวิชาการ ปฏิบัติก็คือกรรมฐาน เผยแผ่ก็คือนำวิชาการเนี่ยไปไปเผยแผ่ นำความรู้ไปเผยแผ่ เพราะฉะนั้น ก็เป็นการสืบสานพุทธปณิธานของพระพุทธเจ้าหรือก็คือวิชากรรมฐานก็คือวิปัสสนาธุระนั่นแหละ
เหมือนกับที่ท่านเจ้าคุณอาจารย์ตอบตั้งแต่คำถามแรกเลยใช่ไหมคะ
เจริญพรอันนั่นแหละนั่นแหละวิปัสสนาธุระนั่นแหละ
นั่นแหละค่ะ นั่นก็เป็นคำตอบว่าในกระบวนการเรียนของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็คือตามที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้สอนไว้นั่นเองนะคะท้ายสุดตรงนี้นะคะท่านเจ้าคุณอาจารย์นะคะอยากจะฝากนะคะกับพี่น้องประชาชนนะในเรื่องของการขับเคลื่อนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์ในส่วนของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอย่างไรเจ้าคะท่านเจ้าคุณอาจารย์คะ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเนี่ยเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ มีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ไม่เหมือนกับสถาบันอุดมศึกษาทั่วๆไป ให้ความรู้ทั้งใน ทางวิชาการแล้วก็วิชากรรมฐานก็คือวิชาพัฒนาจิตใจ เป็นความจำเป็นที่คนเนี่ยมีความรู้ในทางวิชาการเพื่อไปประกอบสัมมาอาชีพแต่ว่าในการประกอบสัมมาอาชีพนั้นเราไม่รู้ว่าการข้างหน้าเนี่ยจะประสบปัญหาอุปสรรค ในชีวิตอย่างไร ภาษาพระเรียกว่าโลกธรรมอ่ะลาภเสื่อมลาภ ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา สุขทุกข์เนี่ยมันเหมือนกับสองด้านของเหรียญก็คือมันพลิกกลับไปกลับมาเพราะฉะนั้น ความรู้สูงแค่ไหนเนี่ยถ้าเวลาประสบปัญหาและจิตใจไม่มั่นคงมันก็ไม่สามารถบริหารจัดการชีวิตได้ แล้วก็ไม่สามารถใช้ความรู้ ไปทำหน้าที่การงานมีประสิทธิภาพเต็มที่ได้จิตใจต้องเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งปริยัติ มีทั้งปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทควบคู่กันไปก็คือในการจัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นสถาบันอุดมศึกษาทั่วไปหรือมจรเนี่ย เป็นความจำเป็นนะต้องมีทั้งคันถธุระคือวิชาการ และวิปัสสนาธุระก็คือวิชากรรมฐานวิชาพัฒนาจิตใจ เพียงแต่ว่าสำหรับคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วๆไปเนี่ยวิชากรรมฐานก็คงไม่บังคับว่าต้องนั่งกรรมฐานอย่างเดียวแต่ว่าต้องมีรูปแบบในการอบรม กล่อมเกลาจิตใจให้มีความเจริญงอกงาม ภาษา พระพุทธศาสนาความเจริญงอกงาม ซึ่งเป็นผลจากการศึกษาเนี่ยเรียกว่าภาวิตกายก็คือมีกายที่งอกงามแล้ว ภาวิตศีลก็คือมีระเบียบมีระบบ ของชีวิตน่ะทั้งทางด้านกายว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นระบบระเบียบเรียกว่าอาสีสี ภาวิตศีล มีจิตใจที่มั่นคงเป็นสมาธิเป็นกุศลเป็นสมาธิแต่เพียงอย่างเดียวเรียกว่าภาวิตจิตก็คือมีจิตใจที่งอกงามแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ย มีปัญญาที่กล้าแกร่ง แจ่มใสสามารถแทงตลอดทะลุปรุโปร่งสภาพปัญหาและสาเหตุและบริหารจัดการชีวิตได้เรียกว่าภาวิตปัญญาก็คือมีปัญญาที่เจริญงอกงาม อันนี้เป็นความจำเป็นซึ่งมจรก็ดำเนินทางตามตามแนวนี้
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นถือว่าเป็นสถาบันการศึกษาทางพระพุทธศาสนาของคณะสงฆ์ไทยและของชาวพุทธโลกนะครับจัดการศึกษาทางด้านพระพุทธศาสนาดังที่พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบัณฑิตและผู้บริหารของมหาวิทยาลัยท่านได้กล่าวไปแล้วนะครับงานสำคัญที่จัดขึ้นในช่วงของวันที่เก้าวันที่สิบนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นและเป็นงานที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับในปีนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันมีผู้เข้ามารับปริญญาประมาณ สามพัน กว่ารูปคนนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าท่านใดที่เดินทางผ่านไปผ่านมาในช่วงของอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีพันธกิจในการผลิตบัณฑิตเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุฬาเป็นสีสง่าเพื่อข้าได้ยน ทั่วทุกแห่งหน มืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทอง เรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่าดงดอน